ทอไหมขา
แต่หนูรีบโทรหาคุณปู่
โอ้ทอไหมโทรมาทอไหมคิดถึงคุณปู่เหรอคะ
อันนี้หนูมากินวุ้นเส้นร้านนี้เอา10ไปเลย
พูดผิดหรือเปล่าวุ้นเส้นหรือสปาเกตตี้คะ
สปาเกตตี้ค่ะ
ร้านนี้ให้เต็ม10เลยเหรอ
ค่ะ
เพราะว่าอะไรคะ
มันอร่อย ฟันจริงๆแล้วฟันไม่ได้ไปเที่ยวค่ะแต่ หนูถอดฟันค่ะ
เดี๋ยวฟันก็ขึ้นนะคะเพราะว่ายังเป็นฟันน้ำนมอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ หนูขอให้คุณปู่เข้มแข็งแข็งแรง ให้คุณปู่อยู่กับทอไหมทุกวันและขอให้คุณปู่ไม่ไปทำงานทุกวัน
ค่ะ ขอให้คุณปู่ไม่ไปทำงานเหรอลูก
<laughs>
ทอไหมขา ฮะ ทอไหมขาว่าไงลูก ฮะ
แต่หนูรีบโทรหาคุณปู่แต่หนูตื่นแล้วนะคะ
เหรอหนูตื่นแล้วเหรอคะโอ้
ยังไม่ได้ตื่นนอนเลย
เหรอไปนอนยังคะ
แต่หนูโทรหานะคะ
อ๋อทอไหมโทรมาโอ้ทอไหมโทรมาโอ้โห ทอไหมว่าไงคะฟันบอเลยข้างหน้าเนี่ยฮะ ฟันบอเลยฮะ ทอไหมคิดถึงคุณปู่เหรอคะ
นะคะเราหนูตื่นแล้วค่ะ
ค่ะแล้วทอไหมหายตัวร้อนหรือยังคะ ฮะ
ยังเลย
ยังไม่หายตัวร้อนเหรอ
ยังเลย
เมื่อวานคุณปู่ไปซื้อยาให้ไง และ
บ๊ายบาย
bye bye ทอไหมจะนอนแล้วใช่ไหมคะค่ะค่ะทอไหมนอนก่อนเดี๋ยวเย็นๆคุณปู่กลับ
หนูบ๊ายบายหนูวันนี้ ตื่นแล้วนะคะ บ๊ายบายแล้วตอนเย็นหนูตื่นมาโทรนะคะ
ค่ะค่ะค่ะเย็นๆโทรค่ะนะคะ นอนหงายท้องแล้วมา ได้เวลานอนนะฮะ ก็ประมาณ 5:30 ถึง เพราะทอไหมเขาจะรอไปสนามเด็กนะ <laughs> โอ้โหไม่ได้ไม่นั้นต่อว่าแหลกลานเลย มานี่เขารีบนอนเมื่อกี้เขาบายบายเขานอน ตื่นแล้วก็เดี๋ยวจะ ต้องนั่น